ผบตรอยากจะเรียกคืนความเชื่อมั่นจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน ด้วยวิธีการเข้าแถวแล้วก็มาตะโกนคำที่เหมือนกันแบบนี้หรอ
เราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
กลตรหรือคณะกรรมการรับเรื่องร้องเรียนตำรวจชี้มูลว่าพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลก็คืออดีตผบตรเนี่ยพร้อมพวกอีกกว่า 200 นายมีมูลผิดวินัยปมรับส่วยเว็บพนันใครจำข่าวปี 67 ได้ตอนนั้นเนี่ยบิ๊กต่อซัดกับบิ๊กโจ๊กนัวมากท้ายด้วยอำนาจลึกลับที่หนุนหลังบิ๊กต่อก็ทำให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยถูกบุกค้นบ้านแล้วก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับเว็บนั่นนี่นู่นแล้วก็ต้องออกจากราชการปีนี้บิ๊กโจ๊กเลยเอาคืนบ้างแกคงคิดว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะถ้าลงนรกก็ไปพร้อมกันหมดเนี่ยแหละคมก็เลยหูตาสว่างเลยได้รับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในสำนักงานตำรวจแห่งชาติประเด็นก็คือถ้าอยากจะให้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยกลับมาเชื่อมั่นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านคิดว่าควรจะทำอย่างไรข้อที่1ปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติล้างบางตำรวจชั่วๆเร็วๆที่ซื้อตั๋วแล้วก็มานั่งในตำแหน่งสูงๆรับส่วยทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบเอื้อประโยชน์ให้กับพวกทุนสีเทาต่างๆเอาคนพวกนี้ออกจากองค์กรตำรวจให้หมดหรือข้อ2สั่งให้ตำรวจทั่วประเทศเข้าแถวแล้วก็อัดคลิปคุณคิดว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลือกข้อไหนเฉลยค่ะ
เราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
แล้วมันไม่ใช่ที่เดียวทุกคนถ้าทุกคน search คำว่าพวกเราเป็นตำรวจของประชาชนพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม ทุกคนจะเห็นคลิปแบบนี้ เต็มไปหมดเลย อัดกันได้ทุกโรงพักอ่ะ โอเค แล้ว
และไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
จังหวัดพังงา อันนี้กระปอ
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน และพวกเรา ไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
โอเคเชื่อแล้ววังน้ำพุส่งเข้าประกวดปลายมาศบุรีรัมย์ส่งเข้าประกวด
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน
อันนี้ที่ไหนเทียนทะเลกรุงเทพมหานครค่ะเขตใกล้ๆเลย หลักสอง กรุงเทพไหม
เราเป็นตำรวจของประชาชนพวกเราเป็นตำรวจของประชาชนไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
โอเคเชื่อแล้วสาระสาระสาระ จากที่ทุกคนดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง มีความเชื่อมั่นต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพิ่มขึ้นมาเลยไหมไอการทำแบบนี้เหมือนกันทั้งประเทศเป็นแพทเทิร์นเดียวกันน่ะมันต้องได้รับคำสั่งมาจากผู้นำองค์กรคำถามก็คือใครมันเป็นคนเลือกวิธีการให้แก้ไขปัญหาด้วยวิธีการแบบนี้ท่านผบตรอยากจะเรียกคืนความเชื่อมั่นจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยวิธีการเข้าแถวแล้วก็มาตะโกนคำที่เหมือนกันแบบนี้หรอหรือนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรงไม่ต้องผ่านรัฐมนตรีคนไหน ท่านเห็นดีเห็นงามกับการทำอะไรแบบนี้หรอ แทนที่เราจะมาพูดคุยกันจริงๆจังเรื่องการปฏิรูปองค์กรตำรวจเอาคนชั่วออกไปแต่ท่านเห็นดีเห็นงามกับการเข้าแถวแล้วอัดคลิปแบบนี้หรอ?